เฮ้ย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 จะไปไหนพี่กี อ้าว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  โอ้ยจามบุดบุด เร็วหลบหลบรถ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  หลบรถเกือบไม่ทัน อ๋อดูน้ำในคลอง โอ้ยน้ำในคลอง ช่างเขียวเขียวเขียวชอุ่ม วันนี้พี่ขอพามาเที่ยวข้ามฝั่ง มาดูท้องไร่ท้องนา อะไรพี่กีจะทำอะไร เอาแล้วเอาแล้ว ไปไปข้ามฝั่งกลับบ้าน ข้ามฝั่งกลับบ้านค่ะ จอดก่อน อ่ะบาย ดูคลอง ดูคลอง พาชมคลอง พาชมคลอง เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ ลมเย็น อ่ะเดินค่ะเดิน ดูรถก่อนข้ามมีไหม มีไหม อ่าข้ามได้ ข้ามค่ะข้าม อ่าเดินทางนู้นไปเดินทางโน้น โอ้ยจรวดครับจรวด โอ้โหแล่นด้วยความเร็วสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง แล่นผิดเลนอีกต่างหาก พี่ก็เดินหลบหลบรถนะคะ รถมันซิ่ง ไปเข้าบ้านกันดีกว่า หมดเวลาเดินเล่น อ่าเข้าบ้านกัน เข้าบ้านกัน อืม เข้าบ้านค่ะ เข้าบ้านค่ะ อ่า อ่า เข้าบ้าน ไปเข้าบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้านค่ะ เข้าที่นอนเลยค่ะ เข้าที่นอนเลยค่ะ โอ้ย เก่งมากค่ะ เก่งมาก เข้านอนเลยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่าค่ะ อ่าค่ะ โอ้โห เก่งมากค่ะ